สวัสดีค่ะทิวทากิจพันศักดิ์นะคะ หรือจีนค่ะ ก็มาฝึกงานตำแหน่ง Social Media Admin นะคะ ที่บริษัท Beauty World ค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะก็ทำเกี่ยวกับ Social Media ทั้งหมดนะคะ ตามชื่อเลยก็คือเป็นแอดมินนะคะ ก็จะมีหน้าที่หลัก routine ทุกวันก็คือการตอบแชทตอบเมนต์ส่วนหนึ่งที่สำคัญเพื่อจะเชื่อมโยงมา Capstone Project ด้วยนะคะ คือการตัดนะคะคลิป short video นะคะ เพื่อนำไปใช้ในสื่อสังคมต่างๆ เช่น TikTok Facebook Reel YouTube Reel อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นแนวตรงที่เรา เคยเห็นกันไปใน TikTok นะ Capstone Project ที่เลือกทำนะคะ ก็เป็นการพัฒนากลยุทธ์เนื้อหาวิดีโอขนาดสั้นของบริษัท Beauty World ค่ะ เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมในสื่อสังคมนะคะ ปกติเวลาเลือกเนื้อหาเนี่ย บางอันจะ mass บางอันจะไม่ mass ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างเป็น strategy canvas นะคะเราจะต้องเลือกเนื้อหาอะไรยังไง ให้มันตรงประเด็นตรงใจคนแล้วมันจะ mass นะคะ การทำงานที่ผ่านมานะคะทำให้เราเก่งขึ้นในหลาย ๆ ด้าน จากตอนแรกเป็นคนแบบ ไม่ได้กล้าคุยกับคนอื่นขนาดนั้นนะคะ พอไปแล้วจะได้คุยกับคนเยอะมาก ทั้งคนแปลกหน้า คนไม่รู้จัก ทั้งการโทรศัพท์ การประสานงาน การติดต่อนู่นนี่นั่น ก็คือได้ทำหมดสมชื่อที่เป็นทีมโซเชียลจริงๆนะคะสำหรับคนที่จะมาฝึกตำแหน่งนี้นะคะ มีข้อแนะนำก็คือ อาจจะเป็นการศึกษาวิธีแนวคิดนะคะ การมองโลกให้กว้าง การมีความมีสติใจเย็นรอบคอบในการคุยกับคนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอะจะต้องให้คำปรึกษาคนเยอะมากจริง ๆนะคะ หรือแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ย มันต้องใช้พลังบวกมากๆ ปัญหาที่จีนติดอย่างหนึ่งสำคัญมากๆ ก็คือเรื่องการแบ่งเวลา การทำงานที่เป็นของปกติอะมันจะมีงาน routine อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีงานทุกวันไม่เหมือนตำแหน่งอื่นในบริษัทที่เห็นเพื่อนๆฝึกงานจากนู่นจากนี่มานะคะ คือมาถึงต้องตอบแชทตอบคอมเมนต์ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำให้การแบ่งเวลามาทำ Capstone Project เนี่ย อาจจะยากกว่าเพื่อนนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่จะทำไม่ได้ มันอยู่ที่ความรับผิดชอบล้วนๆ ตัวจีนเองนั้นขาดไปในตอนแรกนะคะ ก็เลยมีเวลาทำ Capstone Project อยู่แค่ 1-2 เดือนเท่านั้นเองค่ะ ก็คือต้องเร่งรีบทำมากๆ แต่ก็ยังโชคดีที่มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยตอบอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ทำให้งานลุล่วงออกมาได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ